ตอนนี้ค่ะตั้งครรภ์ได้ สามสิบสอง สัปดาห์แล้ว คุณหมอบอกน้ำคร่ำเยอะมากมีผลต่อทารกยังไงนะคะ ก็โดยปกติแล้วค่ะ ภาวะน้ำคร่ำเยอะนะคะ สิ่งที่เราเจอบ่อยก็คือในเรื่องของภาวะเบาหวานในช่วงของการตั้งครรภ์ค่ะ การดูแลตัวเองก็คือหนึ่งนะคะ คุณแม่จำเป็นจะต้องมีการควบคุมอาหารนะคะ พยายามลดในเรื่องของแป้งน้ำตาล ถ้างดได้งดไปเลยนะคะ พวกผลไม้แล้วก็น้ำหวาน รวมทั้งขนมของว่างด้วยนะคะ รักษาน้ำหนักตัวนะคะ ให้อยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะสองค่ะ ถ้าเป็นไปได้ก็ควรที่จะต้องพิจารณาในเรื่องของการตรวจภาวะเบาหวานในช่วงของการตั้งครรภ์ ถ้าหากตรวจเจอภาวะเบาหวานแน่นอนว่าเราก็จะมีกระบวนการในการติดตามแล้วก็รักษาต่อไปนะคะสามค่ะ ก็จำเป็นจะต้องมีการสังเกตในเรื่องของภาวะลูกดิ้นด้วย เพราะว่าภาวะน้ำคร่ำเยอะบางครั้งก็จะสังเกตลูกดิ้นได้ค่อนข้างยากค่ะ เพราะว่าท้องมันค่อนข้างตึงเนาะ เพราะฉะนั้นคุณแม่ก็ต้องใช้การสังเกตมากกว่าคนปกติค่ะ ส่วนที่เหลือนะคะ ก็น่าจะเป็นในเรื่องของการตรวจติดตามนะคะ ก็คือการไปฝากครรภ์สม่ำเสมอ ให้คุณหมอดูให้ว่าภาวะน้ำคร่ำที่มากเกินไปนั้น มีการลดลงมาอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติหรือเปล่า เพราะว่าภาวะน้ำคร่ำที่เยอะจนเกินไปแน่นอนว่าสามารถกระตุ้นให้เกิดการคลอดก่อนกำหนดได้ด้วยค่ะ ยังไงก็ส่งกำลังใจให้แล้วก็ขอให้เริ่มคุมอาหารได้เลยนะคะ แล้วถ้าหากว่าได้รับการตรวจเบาหวานยังไงก็ขอให้ผลเลือดนะคะ อยู่ในเกณฑ์ปกติแต่การคุมอาหารก็จำเป็นจะต้องทำตลอดการตั้งครรภ์เลยค่ะ